ที่นี่คือจังหวัดพังงา จังหวัดที่มีการสวมหมวกกันน็อกมากกว่า90%แต่ในอดีตนั้นพื้นที่แห่งนี้ก็ไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆ ที่คนส่วนใหญ่ละเลยการสวมหมวกกันน็อก
ความเคยชินโดยของพี่น้องประชาชนในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ก็จะเอาความสะดวกสบาย เอาเรื่องของความง่าย เอาเรื่องของความรวดเร็ว ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์มีจำนวนมากขึ้น
รถทุกชนิดนะฮะจะเข้าไปยังภูเก็ตจะต้องผ่านเส้นทางตรงนี้พังงาเนี่ยความถี่ของการใช้รถนะครับสูงมาก เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยนะครับเดือนหนึ่งประมาณ 5-10 ศพนะที่เสียชีวิต เมื่อเปรียบเทียบกับคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญคดีพวกฆ่ากันตายอะไรพวกนี้นะปีหนึ่งก็ไม่เกิน10 ราย เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุตรงนี้จะเกิดสูงมาก
ตัวกับผมเองซึ่งอดีตเป็นประธานกกต.จังหวัดพังงาซึ่งมี ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ประสบอุบัติเหตุถึงหน้าสถานีตำรวจเนี่ย วันนั้นถ้าท่านสวมหมวกกันน็อกจะไม่เป็นไรก็ปรากฏว่าเลือดคั่งในสมองวันนั้นถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลกรุงเทพก็ตาย
การไม่สวมหมวกกันน็อกนี่เอง จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อุบัติเหตุในประเทศไทย พุ่งสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก หรือในประชากร 100,000 คน จะต้องมีผู้เสียชีวิตราว 38 คน แล้วชาวพังงาจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไร
ซึ่งก็ได้มีการรณรงค์โดยตำรวจเป็นแกนหลักผลักดันเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเข้าสู่นโยบายของจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทั้งหมดนะครับมาร่วมกัน ลง MOU เพื่อที่จะใช้มาตรการองค์กร ผลักดันให้ทุกส่วนราชการเนี่ย ทั้งผู้บริหารจนถึงผู้ปฏิบัติเนี่ย ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์นี่ก็คือต้องสวมหมวก
มาตรการที่ว่านี้ประกอบไปด้วยการประชาสัมพันธ์และการบังคับใช้กฎหมาย
ดำเนินการตั้งแต่ 1 มิถุนาถึง 31 สิงหาคม นี่คือ 3 เดือนนี่คือใช้มาตรการประชาสัมพันธ์ล้วนๆนะครับในมาตรการประชาสัมพันธ์นี้ก็คือตำรวจเนี่ยจะออกไป บรรยายให้ความรู้คือฉายวิดีทัศน์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้อย่างไร
ลุงตำรวจวันนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุว่าทำไมเราต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับ หรือหมวกกันน็อกเนี่ยทำไมเพราะอะไรนะครับ ทราบไหม มีใครทราบบ้างเพราะอะไร
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับเขาก็มาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องการสวมหมวกกันน็อกนะครับโดยการให้นักเรียนได้ชมสื่อนะครับมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับให้นักเรียนดูนักเรียนก็ได้เห็นนะได้เห็นถึงของจริงนะครับได้เห็นของจริงเพื่อสร้างความตระหนักเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไร
เราลงไปประชาสัมพันธ์บรรยายให้ความรู้และฉายภาพยนตร์เกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุให้ทุกหน่วยชมด้วย สรุปว่าลงไปทั้งจังหวัดเนี่ยในช่วง 3 เดือนเนี่ยก็คือ 278 หน่วย คนที่ผ่านกระบวนการอบรมตรงนี้ก็คือ 37,500 กว่าคน เดือนที่ 4 ก็คือตั้งแต่เดือนวันที่ 1 กันยาจนถึง 31 ธันวา นี่คือ 4 เดือนก็มีการ บังคับใช้กฎหมาย
หลังจากจบจากมาตรการประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเพิ่มจำนวนตำรวจจราจร เพื่อ จับกุมผู้ที่ไม่สวมหมวกฝ่าฝืนไม่สวมหมวกเพิ่มมากขึ้นครับ
นอกจากกระบวนการประชาสัมพันธ์ 3 เดือน การบังคับใช้กฎหมาย 4 เดือน และสุดท้ายคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ทางตำรวจยังได้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆ อีกด้วย
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมาก อย่างน้อยกระทรวงสาธารณสุขก็ดี เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ดี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีก็ไม่ต้องไปดำเนินคดีให้เสียงบประมาณ
โครงการพังงาโมเดลเนี่ยทำที่ไหนก็ได้ทำที่จังหวัดไหนก็ได้ เพราะเป็นเรื่องของมาตรการองค์กร เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ทุกชุมชนทำได้